ตรงนี้ผมจะช่วยศาสนาคือผมอยากจะสอนหนังสือ สอนเพื่ออะไรหนึ่งในเมื่อเรามีโอกาสได้ใส่ชุดนี้แล้ว ก็อยากจะเข้าไปสอนเพราะมันหนึ่งมันจะเป๊ะกว่าชุดที่เราเป็นฆราวาส อย่างท่านลงเข้าไปในโรงเรียนนะครับ ว่าอย่างเด็ก โรงที่ท่านเข้าไปเนี่ยไปเห็นพระ จากที่ก่อนที่เราจะเข้าไปกับตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเขามียกมือไหว้ไหม มันเปลี่ยนแปลงไหมเวลาท่านไปสอนต้องเช็คดูด้วยนะครับ ติดตามผลงานด้วย อย่างผมเนี่ย จริงๆผมต้องไปบิณฑบาต ทุกหมู่บ้านที่ผมสอนด้วยนะ มันเป็นการ รีเทิร์นกลับหรือเป็นการตรวจสอบเด็กว่าสอนไปแล้วเนี่ยเรื่องการใส่บาตรเนี่ยเด็กมันทำเป็นไหมเขาสนใจพุทธศาสนาจริงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นพื้นฐานพวกนี้เราเอาสักประมาณ 2 อาทิตย์ ถ้าเด็กเขาสนใจตรงจุดนี้แล้ว ผมว่ามันไปได้ไกลนะครับ แล้วเราก็จะสามารถสอนธรรมะขั้นสูงๆขึ้นไปได้ อธิบายเป็นระดับขั้นไปเลย แต่ถ้าเกิดไปถึงเราก็จัดหนักไปเลยเนี่ย ก็เหมือนพวกท่านสมัยก่อนก็เหมือนผมอ่ะ มันก็หนักใจเหมือนกันก็ปวดหัว มาถึงหลวงพ่อมาบอกเลยว่าอริยสัจสี่มันคืออะไร มันแปลว่าอะไร มึนตึ๊บ มันก็เกิดทำให้เด็กเกิดความเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้น ชักจูงครั้งแรกก็คือหนึ่งทำความรู้จักกันก่อนสนิทสนม แล้วก็การสวดมนต์ไหว้พระ การไหว้ การทำความเคารพ การสัมมาคารวะ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย หลังจากที่เรามีความสนิทสนมกับนักเรียนแล้วนี่ ปัญหาจะตามมามันมีน้อยมาก เพราะเด็กไม่กลัวเราแล้ว เด็กสนิทสนมกับเราแล้ว เราจะพูดธรรมะอะไรก็เขาก็จะเข้าใจเราจุดนี้ และอย่างหนึ่งเวลาการสอนก็อย่าพยายามพูดภาษาบาลี ให้มาก ถ้าพูดนี้เยอะๆก็พูดสำหรับญาติโยมนี่ก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าสำหรับนักเรียนเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจ ก็พยายามสื่อความหมายอิทธิบาทสี่ ฉันทะมันคืออะไร มันแปลว่าอะไร ความเป็นมายกตัวอย่าง ทำไมต้องใช้ฉันทะ มันแปลว่าอะไร นั่นแหละ ทีนี้หลังจากมีการเรียนการสอนจบแล้วนี่ คาบต่อไปเนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปเรียนเนี่ย ก็ปฏิบัติตามปกติ ให้ถามคำถามก่อนที่สอนไปแล้วเนี่ย ได้เอาไปปฏิบัติบ้างไหม อะไรยังไง อย่างเช่นการสวดมนต์ภาวนา ก่อนกลับบ้าน ตื่นเช้ามาทำอะไรมั่ง อะไรยังไง มันต้องสอนทุกอย่างนะครับ บางทีถ้าเรามองข้ามว่า สอนไปแล้วมันพอสิ้นเดือนเรารับปัจจัยมันไม่ใช่นะ เพราะว่าอย่างน้อยอย่างการเป็นพระเนี่ยจริงๆปัจจัยมันไม่ใช่สำหรับความสำคัญสำหรับผมนะ เพราะมันมีก็ไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เราตั้งใจจะมาช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว ทีนี้ วนเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับ ข้อมูล พอดีไม่ได้เตรียมมาเลย ไม่รู้ว่าจะได้มา present วันนี้ก็เลยไม่เป็นไรครับ
ถามได้บ่ มีไหม
เนื้อหาที่ได้มานะครับ พอดีไม่ได้เอาแว่นตามาด้วย
อ่านหนังสือ
แว่นตาเนี่ยสายตายาว
หนังสือมาจาก
อาการขาดสมาธิมองไม่เห็นลืมแว่นตา เรื่องอาการขาดสมาธิสำหรับนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนมันเกิดมาจากอะไร
เก่งนะ
พอได้เนาะ
เก่งนะ
สมาธิเนี่ยมันมี กลุ่มนักเรียนถ้าเป็น ทาง นักเรียนทั่วไปเนี่ยครูที่เขาชอบทำร้ายเด็ก เขาเรียกว่าเด็ก LD หรือภาษาอังกฤษว่า learning disorder อะไรนี่แหละคือโรคการเรียนรู้บกพร่อง ก็คืออ่านหนังสืออะไรก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ได้ทีนี้ กลุ่มลางโลกเนี่ยจะมีการสอบโอเน็ต เขาก็จะแบ่งเด็กโซนนี้ให้เป็น LD เพื่อจะคัดบอกว่ามันเป็นกลุ่มที่เรียนไม่ฉลาด ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ผมก็ไม่ฉลาด ผู้อำนวยการเพื่อนผมที่สอบเป็นผอ.ก็ไม่ฉลาดนะ อ่านหนังสือบ่ออกจากตู่ จบป.6 แต่ไปสมองแตกตอนเรียนปริญญาตรีอยู่2ท่าน สมัยที่ผมเรียนเนี่ย ผมเรียนอยู่ห้อง 3/9 เก่งที่สุด ซุ่มหน่วยถ้วยนะแต่ ถ้า เอาสำหรับความประสบความสำเร็จมารวมกันแล้วปรากฏว่าห้องผม ที่จบมารุ่นนั้นน่ะ ได้รับราชการมากที่สุดกว่าห้องหนึ่ง เพราะนั้นเรื่องตรงนี้ผมมีมุมมองจะต่อต้านเรื่องระบบ การใช้โอเน็ตมาก เขาจะคัดเฉพาะคนเก่งๆบางโรงเนี่ย เขาจะทำแค่เพื่อเป็นการหวังยอด เพื่อจะต้องการขั้นของผู้อำนวยการกับครู แต่ของผมนี่ผมจะเป็นคนต่อต้านเด็กต้องเสมอกันหมด เพราะผมคิดว่าสมอง เรามันเกิดมาเท่ากันถ้าเด็กมันสนใจสักอย่างเนี่ยทุกอย่างมันไปได้หมดแหละ ท่านเข้าไปเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละ30คนเนี่ยไอ้พวกที่อ่านหนังสือไม่ออก มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 คนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราจะสอนยังไงเขาไม่เข้าใจหรอก มันมีวิธีเดียวก็คือ ท่านก็ต้องหาวิธีการนะครับว่า เราจะแก้เด็กกลุ่มที่สมาธิสั้นนี้ยังไง กลุ่มที่มีสมาธิสั้นก็จะทำลักษณะคืออันดับแรกก็คือ บางทีเราสั่งงานไปเนี่ย จะทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ ให้ท่านสังเกตนะครับ สั่งงานไปสักอย่างหนึ่งนะอย่างเช่น ให้ไปท่องนะโมตัสสะ3รอบเนี่ย อาทิตย์หน้าเนี่ยโอเคไหมไอ้กลุ่มเนี้ย 3-4 คน ว่ามันผ่านไหม ถ้ากลับมาเนี่ย ถ้าเขาทำอะไรไม่ได้แสดงว่าเขาอยู่ในพวก LD แล้วนะครับอันนี้เรื่องนะโมตัสสะ ข้อที่2ก็คือกลุ่มพวกเนี้ย มันจะไม่มีสมาธิในการทำงาน อย่างเช่น ให้ทำการบ้านเนี่ยเราสั่งเลยอย่างเช่นว่าให้เขียนเนี่ยลองเขียนอรหังสัมมาสิเขาเขียนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีแก้คือใช้การลอก ลอกยังไงล่ะ อรหังก็ให้เขียนตามนะให้เขาลอกแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนี้นะครับอันนี้คือพวกบกพร่องทางด้านสมาธิ ข้อต่อไปก็คือ ดูเหมือนว่าเขาจะฟังเราเวลาพูด เราสอนไปงี้แหละ เอาสมศักดิ์ขอโทษนะที่เอ่ยชื่อไม่เอาสมศักดิ์ดีกว่านะ <laughs> เอายิ่งลักษณ์ เนี่ยพระอาจารย์ให้เธอไป ลองนั่งสมาธินึกถึงตัวนี้สิ ทำได้ไหมเขานั่งได้แป๊บเดียวแค่นั้นแหละสังเกตดู เขาจะทำไม่ได้ อันนี้คือให้เราสังเกตดูครับนี่คือกลุ่มที่ขาดสมาธิ ตามที่ท่านโยมอาจารย์ให้ กลุ่มอาตมาไปหามานะครับ
เนี่ยจะมา
ข้อที่4ก็คือ เขานี่ไม่สามารถจะตั้งใจฟัง
วันอะไร
เก็บรายละเอียดที่เราสอนไปได้เลย ทำอะไรก็ผิดไปหมด
ไปถ่ายที่วัด
มันจะแบ่งออกเลยนะครับให้ดูตัวอย่างเป็นหลักเลย
นี่ก็มานะ
เรายังไม่ต้องไปถึงขั้นให้การบ้านถึงแบบคณิตศาสตร์อะไรหรอกเราเอาธรรมะของเรานี่แหละ เน้นๆเลย การสวดอรหังสัมมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเราสอนศีลธรรมตรงนี้เป็นหลัก ต้องพยายามเน้นศาสนาเป็นหลักเลยคือการสวดมนต์ อันดับต่อไปก็คือ กลุ่มพวกนี้จะไม่ค่อยมีระเบียบเรามองตั้งแต่เรื่องผมเขาเลยนะครับเรื่องผมเรื่องการใส่เสื้อผ้าเรื่องคอเสื้อ สังเกตได้เลยเด็ก40คนนี่มันจะมีประมาณ 3-4 คน คอเสื้อมันก็จะพับไปนู่นพับไปนี่รองเท้าอะไรพวกนี้ให้สังเกตดูกลุ่มที่ไม่แต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยมันจะขาดสมาธิ อยู่ประมาณ 90% ให้สังเกตด้วยนะครับ และเวลาหลักการสอนโดยเฉพาะพระด้วยทั่วไปชอบนั่ง ถ้าเรานั่งนะครับ ก็จะมองไม่เห็น แต่สำหรับผมผมจะยืน เพราะมันจะมองเห็นหมดเลยว่าเด็กคนไหนจะสนใจเราสอน ว่าการสอนศีลธรรมของผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมานั่งแล้วก็พูดไปไม่ใช่ เราต้องตั้งให้อยู่ตรงจุดตรงกลางเช่นเป็นจุดตรงนี้แล้วก็มองดูว่าเด็กคนไหนเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับอันนี้คือจุดเด่นเลยผมจะเดินบางทีก็เป็นพระผีบาผีบออย่างยางสอน ที่มันเป็นสไตล์ของผมเป็นอย่างนี้ เพราะถ้าเราเดินสอนแล้วเนี่ย หนึ่งเราก็ไม่ง่วงสองมันจะคิดอะไรหลายๆอย่างเราเหมือนเรานั่งสมาธิทำสมาธิในการเดินจงกรมเลยไม่ได้แตกต่างกันเลยมองเห็นเด็กหมดเลย ทีนี้ในกรณีที่เด็กไม่ฟังชี้เลย คือเขาไม่กลัวหรอกถ้าเราสนิทสนมกับเขาเลยนะ เธอมันเป็นยังไงถึงไม่อยากจะเรียนธรรมะมันยากเกินไปใช่ไหมนั่นแหละ หาวิธีแก้นะครับ ถ้าเราสามารถแก้กลุ่มนี้ได้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะไปของเราเลย ไปแบบสบายๆเลย ถ้าพูดอีกอย่างบางทีสุดท้ายผมก็คิดถึงเรื่องมันก็แล้วแต่บารมีของเขาผมก็พยายามเน้นตรงนี้เป็นหลัก พอดีเอกสารเอามาไว้มาฝากญาติโยมก็เลยหนักอะไรนิดนึง ลำดับต่อไปนะครับเวลาเราสอนธรรมะไปเนี่ย จะมีกลุ่มที่มันจะวอกแวกวอกแวกจักจักเหมือนหมัดนะมันเป็นหมัดเข้าตัวตัวนะจักเราก็ถามเธอเป็นอะไรนะมันเป็นยังไงสอนให้ครูฟังอันนี้คือกลุ่มนี้อยู่ในขั้นเป็น LD แน่นอนนะพวกขาดสมาธินะ เวลานั่งเรียนอะไรปุ๊บ เด็กนักเรียนบางทีเราก็ต้องเอาวิชาภาษาไทยเกี่ยวกับหรือวิชาพละศึกษามาเสริมด้วย การนั่งเรียนต้องนั่งตัวตรง หันหน้ามาหาพระอาจารย์ ถ้านักเรียนห้องนี้รู้สึกดื้อเอาพนมมือ พนมมืออยู่อย่างนี้แหละนะ การพนมมือเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งวิชาพละศึกษา เห็นไหมนั่นแหละพนมมือต้องทำยังไงเอามืออยู่หน้าอกเป็นดอกบัวใครอยากมีบุคลิกดีต้องทำแบบพระอาจารย์เห็นไหมพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเด็กป.4 ป.5 ป.6 ก็จะมีการเปลี่ยนพัฒนา อันนี้ที่พูดหมายถึงว่าช่วงชั้น 4 5 6 นะครับ เพราะที่ผมไปสอนนี่มีสอน4 5 6 1 2 3 แล้วก็มีปวช ปวส ด้วย ก็เราต้องดูด้วยว่าเด็กกลุ่มเนี้ยที่เราไปพูดไปสอนเนี่ยมันต้องใช้สูตรแบบไหนแต่ป.4 ป.5 ป.6 รุ่นเนี้ย บุคลิกจะดับเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้เร็ว โดยเฉพาะป.4 เขาตั้งใจดีมากป.5 เริ่มเกนิดหนึ่งถ้าป.6 มันแล้วแต่โรงเรียนที่ เขาได้มีการขัดเกลาทางด้านจิตวิญญาณตั้งแต่ป.3 ป.4 มาก่อนอันนี้มันจะง่ายอย่างตัวผมไปเจอโรงเรียนบ้านกุงเนี่ยเขาไม่เจอครูไป2 ปีแล้ว เขานั่งรอแบบเป๊ะเลยนะ เห็นพระอาจารย์เข้าไปก็ดีใจนั่นเป็นสิ่งที่แสดงว่า นักเรียนโรงเรียนนี้เขามีความศรัทธาด้านศาสนาพุทธไปเยอะ อันนี้ตรงภูมิใจ แต่โรงเรียนหนองแวง ที่ไม่มีพระไปสอนเขาบอกเด็กดื้อ เพราะมีเด็กม.2 ม.3 จะตีแม้กระทั่งผู้อาจารย์ในทำนองนั้นแต่ผมก็ไปรู้สึกว่าก็เข้าท่านะ เด็กเขาน่ารักเพราะผมขอเข้าทุกห้องเลย ก็ค่อยปรับเหมือนที่ผมอธิบายไปอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ผมประสบมา8 ปีเต็ม
ได้ของเล่นใหม่เนาะ
หลังจากเรื่องวอกแวกแล้วนะครับ
งานหลวงพ่อได้ของเล่นใหม่เนาะ
เรื่อง ชอบลืมหน้าลืมหลังของใช้ส่วนตัวอย่างเช่นว่าอ้าว วันนี้พระอาจารย์จะให้เราเขียนคำว่า อิทธิบาทสี่ เราสอนไม่ต้องไปออกเรื่องอื่นนะครับ เอาธรรมะอย่างเดียวนี่แหละบางทีเด็กก็ยังจำไม่ได้เลยอิทธิบาทสี่มันแปลว่าอะไร ทำสำหรับ ความประสบผลสำเร็จในชีวิตของพวกเราใช่ไหมให้เขียนเนี่ยเด็กบางคนก็คือปากกาก็ไม่มี ดินสอก็ไม่มียางลบก็ไม่มี กลุ่มนี้มันอยู่ในขั้นกลุ่มที่ขาดสมาธิเลยเพราะไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรเลย นะครับอันนี้ก็เป็นข้ออีกข้อหนึ่งให้ท่านสังเกตดู ข้อต่อไปก็คือ กลุ่มนี้ มีปัญหา ในเรื่อง การขอยืมอุปกรณ์การเรียนของเพื่อน อันนี้ก็อยู่ในเครือข่ายกลุ่มที่ขาดสมาธิเหมือนกัน ยืมแน่ ยืมยังลบแน่นั่นแหละเนี่ยเพราะวิธีแก้ก็คือต้องสอนเขาเลยว่า เนี่ยการยืมของเขาเนี่ยมันผิดศีลเรื่องมุสานะเนี่ยอะไรลักอทินนานะหนึ่งการลักของลักของอยากได้ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเธออยากจะได้ของเขามาเนี่ยโดยที่บางทีไม่ได้หยิบยืมมันผิดไหมเนี่ยเราก็เสริมไอ้
อ่า
เบญจศีล5ข้อไปเลย เสริมเข้าไปนะครับมีวิธีการของผมก็คือเอาพวกกลุ่มนี้แหละไม่ต้องไปเอาอะไรมากมายหมดจาก
โอนนะ โอนตัวละ
เบญจศีล5ปุ๊บเราก็เอาเบญจธรรม5ข้อเข้ามาเสริม
เอ๊ะโมเดลชื่อนะ
อย่างเช่น ปาณาติปาตามห้ามฆ่าสัตว์ มันเป็นส่วนของ
เล่นมาลาง
เบญจศีล5 ข้อเนี่ยมันเป็นข้อห้าม
เล่นเก้าเจ็ด
ทีนี้มันจะเชื่อมโยงกับคำว่าเบญจธรรมตรงไหนก็คือ รู้จักเมตตาอุเบกขาไงมันต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเอื้ออาทร เมื่อเรามีความเอื้ออาทรเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกลัวเกิดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็พยายามอธิบายให้เด็กเข้าใจอย่างนี้ เพราะว่าบางทีเราอธิบายมากเกินไปเนี่ย เด็กก็ไม่เข้าใจ บางทีคนสอนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องไปด้วยกัน คือบางที ก็เหมือนที่ท่านมาเรียนเนี่ย บางทีพระอาจารย์อาจารย์ก็สอนไป บางทีเราก็ไม่เข้าใจ บางทีอาจารย์ก็เข้าใจเพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกัน ไปด้วยกัน มาด้วยกันต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันจะปรับเข้าไปหากันได้หมด สุดท้าย กลุ่มที่ขาดสมาธิ ตัวนี้คือสำคัญให้ พระคุณเจ้าไปทดสอบดูนะครับ ลืมทุกวันเลย บางคนลืมแม้กระทั่ง กินข้าวก็ยังมีนะ
มีบ่
มีนะครับ ที่สำคัญคือให้ถามว่า ใครลืมเงินมั่ง ตัวเนี้ย
ไม่ลืม
ไม่ลืมนะ
ข้อนี้ไม่มีใครลืมเลย เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ลืมเราก็ยกตัวอย่างว่าที่เธอไม่ลืมเพราะเธอมีอะไร หนึ่งมีสติสัมปชัญญะใช่ไหมก็เสริมไปเลยนี่แหละถ้าเธอมีสติไม่ขาดสติเธอมีคิดตึกตองตลอดเธอก็จะไม่ลืมเพราะฉะนั้นต่อไปเธอต้องเอาหลักธรรมะข้อนี้มาใช้ตลอด การใช้ชีวิตประจำวันเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะที่ไม่สามารถจะหลอกใครได้ และพระอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นคนเขียนวิจัยมาด้วยจะบอกลักษณะนี้ครูไม่ได้เขียนมา เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสออกมาจากปากท่านโดยตรงพูดมาเลยนั่นนะตั้งแต่ 2,563 ปีมาแล้วเพราะนั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ ถ้านักเรียนคิดว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ลองทดสอบดูไหม ปั่นจักรยานไปเลยเราไม่มีสติ ปั่นไปเรื่อยๆทำไมล้มก็ชนแค่นั้นแหละนั่นอธิบายไปลักษณะนี้พยายามหาศัพท์ที่มันง่ายอธิบายถึงเหตุการณ์ความเป็นจริงใกล้กับห้องนั้นแหละ ที่สามารถจะทำให้เด็ก มีความรู้สึกว่าเราชักจูงเขาให้มีความรู้สึกว่าอยากจะมาเรียนวิชาศีลธรรมในห้องเรียน เข้าไปเถอะครับไปถามชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับใครอยากเรียนวิชาพุทธศาสนามันไม่มี มีน้อยมาก มีน้อยมากจริงๆแต่นี้เมื่อเราเข้าไปแล้วนี่เราก็พยายาม ทำให้มีความสุขสอนให้แบบเป็นธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติอยู่แล้วนะอย่าไปดึงธรรมะเขาเสียเกินไป และอย่างหนึ่ง ผมไม่ต้องการที่จะสอนเพื่อจะเป็นการตัวชี้วัดเป็นคะแนนนะผมบอกผอ.ไว้เลย ผมไม่ต้องการแต่ผมต้องการที่สอนให้นักเรียนรู้ให้เอาไปปฏิบัติที่บ้านปฏิบัติกับตัวเองและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจนสิ้นลมหายใจ เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้ามันเป็นเรื่องจริงมีเหตุผล ถ้าจะให้เป็นลักษณะว่า ไปให้คะแนนผมจะไม่สอน เพราะผมเคยไปสอนที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดเชียงทุ่งเหียงน่ะ ผมทำใจไม่ได้ ผมก็ไปสอนสามเณรมานะผมทำใจไม่ได้เพราะว่าผมเป็นสมณะผมเป็นพระบางทีไปสอนแล้วผมต้องตัดเกรดอ่ะผมเลยตัดสินใจว่า บั้นปลายชีวิตผมขอสอนลักษณะสอนเพื่อจิตอาสาหรือว่าสอนวิชาศีลธรรมสอนคนให้เป็นคนดี ตัวชี้วัดผมคือต้องเอาไปปฏิบัติ และมันต้องเป็นเรื่องจริง นะครับอันนี้คือ ผมจะพูดทุกครั้งก่อนที่ผมจะ ออกจากสอนสุดท้ายก็คือหลังจาก ผมจะให้พรทุกครั้ง พรเป็นภาษาไทยและพรเป็นภาษาบาลี จะเป็นการสิ้นสุดของการสอนแต่ละวัน พออาทิตย์ต่อไปผมก็จะ กลับมาแบบเดิมนี่แหละอาจจะเพิ่ม ธรรมะข้ออื่นเข้าไปอีกว่าเด็กมีการเอาไปปฏิบัติไหมอะไรยังไง ที่กล่าวมาแล้วก็คือในส่วนของเกี่ยวกับ สมาธิ ในห้องเรียน ว่าเราประสบปัญหายังไงมั่งอะไรยังไง อันนี้คือส่วนในช่วงชั้นป.4 ป.5 ป.6 ในส่วนของชั้นม.1 ม.2 ม.3 อันนี้หนัก โดยเฉพาะกลุ่มม.3 เนี่ย เป็นกลุ่มที่มันจะก้าวขึ้นไปเป็นวัยรุ่น ถ้าเราไปสอนธรรมะบางที เด็กบางโรงเนี่ยผมเข้าไปสอนแล้วเขาไม่ค่อยฟังเลย มันก็ต้องมีวิธีการว่าที่เขาไม่ฟังมันเพราะอะไร อธิบายว่าเนี่ยพระอาจารย์มาสอนเนี่ย ต้องการให้เธอเปลี่ยนทัศนคติใหม่ ปรับปรุงชีวิตใหม่ ก็พยายามพูดแบบปรัมปราอธิบายเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราสามารถชักจูงตั้งแต่ คาบแรกได้แล้วเนี่ยเด็กม.1 ม.2 เนี่ยจะตั้งใจดีมากกว่าเด็กประถม และจะให้เราสอนเนี่ยมีความสุขมากเลย แต่ในส่วนของผู้ใหญ่เกินไประดับม.4 ม.5 ม.6 อันนี้ ท่านต้องระวังนิดหนึ่ง เราต้องสอนให้มัน ใช้คำพูดที่มันเน้น แล้วก็อย่าไปพูดธรรมะเกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิหนักเกินไป ท่านจะโดนเขาถามโดยไม่จบเลย เพราะเด็กม.4 ม.5 ม.6 บางคนก็สนใจเรื่องการทำสมาธิเยอะ เพราะว่าถ้า เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิมากๆเนี่ยการอธิบายบางทีมันยาก แต่ผมไม่ค่อยอธิบายเท่าไหร่หรอกผมก็พยายามอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎี ทางด้านพระพุทธเจ้าแล้วก็ธรรมะนิดๆหน่อยๆยังไม่ถึงขั้นยกธรรมะขั้นสูงไปขนาดนั้น ส่วนญาติโยม ผมก็ถือว่าผมเป็นคนโชคร้ายอย่างหนึ่ง ผมไปบวช ญาติโยมก็ เอาพระใครพระมันผมก็เพิ่งเจอปัญหานี้ว่าประเทศไทยมันมีอย่างนี้เหรอ ผลสุดท้ายผมก็มีปัญหา เอาเลย <laughs> ก็เล่าให้ฟังว่า ตอนนี้ก็กลับเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็คือ ใจปกติแล้ว ก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือด้านศาสนาต่อไปบัติ อย่างเช่น ช่วงชั้น 4 5 6 อย่างน้อยอาราธนาศีลต้องได้ ทุกคน การกล่าววาจาศีลต้องได้ทุกคน และก็สวดพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณต้องได้ทุกคน ตอนนี้บางคนยังไม่ได้เลยม.3 สวดอิติปิโสไม่ได้เลย ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านไปเจอปัญหาเหมือนผมหรือเปล่า บางทีเราอาจจะสอนเฉพาะ ให้ข้อมูลพวกนี้มากเกินไปด้านทฤษฎีแต่ด้านปฏิบัติเขาไม่ได้เลย เด็ก30คนเนี่ยให้สวดอิติปิโสไม่จบ
ไม่มี มีแต่นั่น
ก็แสดงว่าพื้นฐานตั้งแต่ป.4 ป.5 ป.6 ไม่ได้อะไรเลย
ทำกับ ไม่มีมีแต่
เพราะฉะนั้น
ไตรปิฎก
สไตล์ของผมก็คือผมจะเน้นตรงนี้เป็นหลักเอาให้เป็นพื้นฐานก่อน
ไม่ไอ้ที่เขียนนั่น
แล้วก็เน้น
ให้เนนไปเขียนให้
เบญจศีลเบญจธรรมต้องให้เข้าใจให้
มีอันเดียวนั่นแหละส่ง
ลึก
ที่ส่งแบบ
นำเบญจศีลเบญจธรรม
เมื่อเช้า
เอาไปเชื่อมโยงกับ
ก็ถามแล้ว
คุณลักษณะ
ไม่มี
8ประการของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
เราไม่ค่อยได้ข่าว
เราต้องไปอ่านตรงนี้ด้วยแล้วมันก็จะ
อาจารย์
สอนเข้าไปได้ลื่นเลย
ไทยเราก็มาส่งตลอด
อย่างเช่นเรื่องวินัย เรื่องความซื่อตรง เรื่องความรักชาติอะไรพวกนี้มันเกี่ยวกันหมด เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับคุณลักษณะ8ข้อ แล้วก็คุณธรรม12ประการด้วย ถ้าเราสามารถท่องได้ทั้ง82ข้อเนี่ย สอนไปสบายเลย มันเกี่ยวมันเชื่อมโยงกันนะครับ ทีนี้เวลาสั่งงานไปเนี่ย ตอนนี้เด็กทุกคนในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครขยันทำการบ้านหรอก ไม่ว่าจะเป็นเด็กในเมืองหรือเด็กต่างจังหวัด มันอาจจะเกิด จาก สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป แต่ตัวผมไม่คิดหรอกเพราะว่าถ้าเราสั่งไปแล้วเนี่ย ถ้าไล่ทีละคน อย่างเช่น <coughs> ให้ไปปฏิบัติ ถ้าทำการบ้านต้องเขียนด้วยมือเนี่ย by hand ตัวเองเนี่ยรับรองว่าเด็กมันได้ ให้เขียนมาเลยเบญจศีล5ข้อปาณาติปาตาต้องเขียนให้ได้เขียนได้เสร็จต้องท่องให้ได้ อย่างเงี้ยได้ผล เพราะเรามาสอนศีลธรรม สอนเน้นให้เขาไปปฏิบัติ เราไม่ได้สอนเพื่อจะหวังเอาชนะ ว่าโรงเรียนนี้ ต้องสอบนักธรรมได้10 คน 20 คน แล้วไปกินค่าหัว ไม่ใช่ เราต้องสอนเพื่อให้เขาเป็นคนดี อย่างน้อย30 คน ได้สัก10 คนมันก็ยังดี นั่นคือสิ่งที่ภูมิใจ ผมทดสอบมา3 เดือนที่โรงเรียนบ้านหนองแวง โรงเรียนบ้านกุงบ้านตราด ถึงผมจะได้ประมาณสัก 30% ผมก็ภูมิใจ อย่างเช่นเข้าไปในโรงเรียน เห็นง่ายๆเลยเรื่องวินัยนักเรียน จากที่สมัยก่อนเข้าไปเขาบอกสวัสดีครับหลวงพ่อเปลี่ยนใหม่มือพนม กราบนมัสการครับพระอาจารย์พระครูหลวงครูแต่ผมจะให้เขาเรียกหลวงครู เพราะเราเป็นครู เป็นหลวงไม่ใช่หลวงตาหลวงอาหลวงพี่ สังเกตดูนะครับเมื่อท่านไปสอนน่ะ
หลวง
ถ้าเด็กนักเรียนมันมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าท่านได้แล้วล่ะนั่นแหละมันเริ่มเข้ามาแล้ว
หลวงพี่
เข้าไปในโรงเรียนเดินไปเลยเนี่ย
พี่
นมัสการครับหลวงครู
แล้วครู
เป็นสิ่งที่ภูมิใจ
เอ้ยถูกใจ
จากที่ไม่เคยมีเลย อะไรนะครับนี่มันเป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวง โรงเรียนบ้านตราด และก็โรงเรียนบ้านกุง แต่โรงเรียนบ้านกุงอำเภอสำโรงทาบผมจะเริ่มสอน วันพฤหัสหน้าเป็นชั่วโมงแรก ผมจะเข้าไปก็ถือว่าก็จะรอดูว่ามันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรไหมอะไรยังไง นะครับ อันนี้คือสังเกตได้ว่าผลการสอนของเราเนี่ยมันมีอะไรตอบรับกลับมาบ้าง นะครับไม่ใช่ว่าท่านดุยเดินเข้าไปปุ๊บไปนั่งในห้องเลย
បាន អត់លេងថ្មី ណូ។
บางทีเด็กรุ่นน้องบางทีเขาเห็นพระเพื่อนดีโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับอนุบาลหรือป.1 ป.2 ป.3 ที่เราไม่เคยสอนเนี่ยหลวงตามาแล้วเนี่ยในสิ่งที่ภูมิใจเนี่ยเขาอยากให้เราไปสอนนะ แต่ว่าบางทีถ้าเราจับรวมกลุ่มกันเลยอย่างเช่น ผมเห็นบางท่านนะออกเฟซนั่งสมาธิยาวพรึบเลยนะ